ผบ.ครับ นายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่สอง ไม่รู้จะขัดขืนยังไง ร่วมมือกับเขาไปก่อนละกัน แต่ทำไมเหมือนผู้หญิงที่ถูกทำอะไรแบบนั้นเลยล่ะ ปัง ไม่เจอครับ อย่าขยับ พรึบพรึบ บีบแน่น เสียงเดินค่อยๆเงียบไป ตึก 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 ฟึบ ปล่อยมือ ขอบใจนะ อืม เอ๊ะ หืม ชึกชัก ชึกชัก ไม่กลัวเลยแฮะ เธอชื่ออะไรน่ะ หรือว่าเขารู้แล้วว่า เออ อืม อ่ะ เออ ฉันชื่อ หลี่หยวน หลี่หยวนคือชื่อแม่เลี้ยงของเรา ใครจะกล้าบอกชื่อเองกับโจรผู้ร้ายอย่างนายกันล่ะ หลี่หยวนเหรอ ชื่อนี้ไม่เหมาะกับเธอเลยนะ วันนี้เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันจะขอตอบแทนเธอ แต่หยกใต้หมอนนี่ฉันขอเอาไปก่อนละกัน อีกสามวันที่สถานีรถไฟเมืองเย่ ฉันจะให้คนไปรับเธอ ถึงตอนนั้นที่ติดค้างกันไว้ ฉันจะคืนให้หมด ดาบสั้นนี่เอาไว้ป้องป้องกันตัว อย่าให้ใครมากระชากเสื้อผ้าได้อีกล่ะ หยกนั่นฉันไม่สนใจหรอกที่ติดค้างไว้ คือปืนกระบอกนี้ก็เพียงพอแล้ว ปืนรุ่นใหม่ หาซื้อไม่ได้ แม้แต่ในตลาดมืดก็ยังหาไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่น่า ไม่ว่านายจะเป็นใคร อีกสามวัน นายไม่มีทางเจอฉันหรอก เอาจริงๆ อย่าเจอกันเลยดีกว่า จะให้เขายึดปืนขึ้นไปไม่ได้ ต้องกล่อมคุณหวัง นั่งรถไฟเดี๋ยวต้องเจอด่านตรวจ ฉันกลัวค่ะ เราเปลี่ยนไปนั่งเรือดีกว่าไหม คุณหนูชิงไม่ต้องกลัวนะครับ อีกสถานีเราค่อยเปลี่ยนเป็นเรือก็ได้ เมืองเย่ออกจะใหญ่ ให้ตายก็หาไม่เจอ <laughs> ช้าก่อนรถไฟ เพราะพวกเราถึงเมืองเย่ไปอีกห้าวัน แทนที่จะเป็นสามวันไง เมืองเย่จ๋าฉันมาแล้วจ้า คุณหนูชิงโจวทางนี้ครับ ค่ะ